พระธาตุพนมนะคะ เป็นพระธาตุประจำวันเกิดวันอาทิตย์พอดีขับรถผ่านมาก็ต้องแวะไหว้อยู่แล้ว ก็เลยไหว้ไหว้เผื่อคนที่เกิดวันอาทิตย์ด้วยเลยนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ก็เดี๋ยวไปไหว้พร้อมป่านเนาะเดี๋ยวมันจะไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ ไปไหว้ โอเค ใช้ธูปหกดอกเทียนสองเล่ม
แต่เดี๋ยวนี้เขาทางวัดงดใช้ธูปเทียนแล้ว
อ๋องดใช้ธูป โอเค ทางวัดงดใช้ธูปเทียนนะคะ อ่าปกติถ้าคนวันอาทิตย์มาไหว้ก็คือจะต้องใช้
ธูปหกเทียนสอง
ธูปหก หกดอกเทียนสองเล่มนะคะ แต่ว่า น่าจะงดใช้ธูปเทียนน่าจะเป็นเรื่องฝุ่นควันหรือว่าบูรณะอยู่ใช่ไหมคะ เป็นเรื่องฝุ่นควันนะคะ อันนี้งั้นเดี๋ยวเราเอาดอกไม้ไปไหว้ ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเอาเป็นดอกดาวเรืองแล้วกันเนาะ ค่ะ เอาเป็นเอาดอกดาวเรืองไปไหว้กัน
กิ่งก้าน
ทางวัดพระธาตุพนม
ดี ชัยเจดีย์พระกิ่งก้านจากอุบลราชธานีหนึ่งร้อยบาท
พระธาตุพนม
คุณเกียรติศักดิ์
บุญกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอุระของท่านเด้อเจ้าค่ะ เป็นหลานเป็น